วันนี้เรามาฟังสถิติไทยกับสหรัฐก่อนดวลกันนะคะ ในสัปดาห์ที่สอง แอดทำสถิติไทยกับเยอรมนีไปแล้วเมื่อวาน โอ้โห คนแสดงความคิดเห็นไทยเยอรมนีกันเยอะมากเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ชมสถิติไทยกับเยอรมนีความน่ากลัวของเยอรมนี เยอรมนีอันตรายยังไงดูคลิปที่แล้วนะคะ ยังไงฟังคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้ ทีมสหรัฐทีมนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ทางซาร่าหรือว่าเจเจนุสราต้อมคำมือเซตระดับโลกในตำนานของทีมชาติไทยได้กล่าวถึงสหรัฐไว้ด้วยก่อนที่ไทยจะดวลกัน เรามาฟังรายละเอียดไปทีละประเด็นค่ะ ห้าถึงหก นัดหลังสุดนะคะ เริ่มที่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ไทยแพ้สหรัฐ หนึ่งต่อสาม เซตในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก วันที่ สาม ตุลาคมค่ะ ปีเดียวกัน ไทยก็แพ้สหรัฐไป หนึ่งต่อสาม เซตรายการชิงแชมป์โลก มาอีกปีหนึ่งค่ะ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยก็แพ้สหรัฐค่ะ หนึ่งต่อสาม เซตรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไทยแพ้สหรัฐไป ศูนย์ต่อสาม เซตรวด ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ปีที่แล้ว ไทยก็แพ้สหรัฐไป หนึ่งต่อสาม เซตในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก และล่าสุดปลายปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ เราเจอกับสหรัฐในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกค่ะ วันที่ แปด ตุลา สองพันห้าร้อยสิบห้า โอ้โห อันนี้ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยฮือฮารวมไปถึงแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกฮือฮานะคะ เพราะว่าเราแพ้สหรัฐก็จริงนะ ในรายการชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาปลายปีที่แล้ว แต่แพ้แบบ สองต่อสาม เซตค่ะ คือเล่นกัน ห้า เซตแบบสุดมันจริงๆ ถ้าพูดแล้วนะคะ ห้าถึงหก นัดที่ผ่านมาไทยแพ้ให้กับสหรัฐหมดทุกนัด แต่เราจะเห็นว่าปลายปีที่แล้ว ไทยเริ่มจับเกมจับฟอร์ม จับรูปแบบเกมของสหรัฐได้มากขึ้น ทำให้แข่งกันถึง ห้า เซตแบบดุเดือด คือที่จริงถ้าไม่มีข้อผิดพลาดในการแข่งขันปีที่แล้วหลังชิงแชมป์โลกแบบนิดเดียวจริงๆนะคะ ช่วงเวลาในช่วงท้ายเซตการเปลี่ยนตัวผู้เล่นอะไรนิดเดียว เราก็มีสิทธิ์ชนะได้ในปลายปีที่แล้ว มาการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เราจะแปลกหน้าแปลกตากับสหรัฐไปบ้าง เพราะว่าสหรัฐใช้ผู้เล่นชุดใหม่ แทบจะทั้งหมดเลยนะ เท่าที่แอดดูมีรุ่นพี่ประกบไม่ถึง ห้า คนประมาณนี้เท่านั้นเลย ทางโค้ชคีรายเนี่ยโค้ชของสหรัฐเน้นผู้เล่นชุดใหม่ ทางซาร่าหรือว่าเจเจนุสราต้อมคำถึงขั้นกล่าวเลยนะคะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นทีมที่เราเห็นผู้เล่นหน้าใหม่ๆเยอะมาก เป็นการรวมตัววัยรุ่นที่กำลังเฟี้ยวแบบเยอะมากๆเลยในปีนี้ และเขาก็มีทรัพยากรให้เลือกเยอะมากๆ อันนี้สังเกตได้ตอนไปเล่นลีกที่อเมริกา ทางนุศราได้ไปเล่นลีก Athlete Unlimited ที่อเมริกานะคะ นุศราเห็นว่าขนาดทีมที่ไม่มีทีมชาติ หรือสำรองทีมชาติ สหรัฐก็เก่งมาก คุณภาพสูงมาก หรือแม้แต่ตัว local เขาก็ดีมากๆแล้วค่ะ ทางมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา เขามีการแข่งขันระบบลีก ซึ่งมีการแข่งขันอยู่เสมอ บวกกับส่วนสูงที่สูงมากๆอยู่แล้วของคนสหรัฐทำให้เขามีตัวเลือกที่พร้อมใช้งานเยอะมาก นี่เป็นคำพูดของนุศราต้อมคำมือเซตของเรา ก็ตรงกับปีนี้เลยค่ะ ที่เป็นปีที่เราเห็นการรวมตัววัยรุ่นสุดเฟี้ยวของสหรัฐ มารวมตัวกันในปีนี้เป็นปีแรก และพูดเลยว่าในสัปดาห์แรกสหรัฐทำผลงานได้ดีมากๆ ชนะ สี่ นัดรวด นัดแรกสหรัฐชนะเซอร์เบียไป สามต่อสอง เซตนะคะ เล่นกันเหนื่อยหน่อย นัดที่สอง สหรัฐก็ชนะอิตาลีไป สามต่อสอง เซต นัดที่สาม สหรัฐชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต และนัดสุดท้ายของสัปดาห์แรก สหรัฐชนะตุรกีไป สามต่อสอง เซต ถึงแม้ว่าสหรัฐจะเจอทีมที่โหดจริงๆนะ เป็นทีมที่แข็งทั้งหมดแหละ ทั้ง ยู เอส เอ ทั้งอิตาลี ทั้งตุรกี ยิ่งตุรกีในปีนี้คือแข็งจริง แต่สหรัฐก็สามารถ คงมาตรฐานความชนะของตนเองมาไว้ได้ ถึงแม้ว่าจะแข่ง ห้า เซตก็ตาม แต่ก็ชนะรวดเลยนะคะ ทั้ง สี่ เซตในสัปดาห์แรก ที่นุศราต้อมคำได้กล่าวไว้ว่าสหรัฐมีทรัพยากรให้เลือกเยอะ คำนี้ถูกต้อง ถ้าเราดูสถิติวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีนี้ที่เพิ่งผ่านมา เราจะเห็นว่าสถิติของทีมชาติสหรัฐหรือว่า ยู เอส เอ เนี่ย ไม่ได้ติดอันดับต้นๆเลยในทุก skill นะคะทุกคน อย่าง best score ผู้ทำสกอร์สูงสุดสหรัฐก็อยู่ต่ำกว่าไทยอีก ในด้าน Best Attack สหรัฐก็อยู่ต่ำกว่าไทยอีก ในด้าน Best Blocker สหรัฐอยู่อันดับที่ เก้า นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้อยู่อันดับต้นเท่าไหร่ มาทางด้าน Best Server ก็เป็นแอนเดรียดรูนะคะ ที่ติดอันดับประมาณเกือบ ยี่สิบ คือ ยี่สิบ แล้วค่ะ ก็ไม่ได้อันดับต้นๆ ไทยก็อันดับประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ ส่วน Best Setter อันดับของสหรัฐก็อยู่ต่ำกว่าไทยค่ะ ประมาณอันดับ สิบ เลย พรพรรณ เกิดปราชญ์อยู่อันดับ สอง ส่วน Best Digger สหรัฐก็อยู่ไม่ได้อยู่ในแบบ paragraph แรกเลย คือไปถึงประมาณ สามสิบ กว่าเกือบ สี่สิบ เลยค่ะ ส่วน Best Receiver นะคะ ด้านเกมรับ สหรัฐก็ไม่ได้อยู่ในโผหน้าแรกคือติดคือหลุดไปจาก ยี่สิบ กว่า สามสิบ ไปเลย คนที่ติดอันดับจริงๆของสหรัฐก็เป็นแอนเดรีย ดรูนะคะผู้ทำสกอร์สูงสุด แต่ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นก็ยังต่ำกว่าไทยในอันดับของรายการในปีนี้ที่แข่งสัปดาห์แรกเสร็จนะคะ และในสัปดาห์ที่สองที่เขาจะมาเจอไทยอ่ะแอนเดรีย ดรูก็ไม่มานะคะไม่มีรายชื่อ ต้องรอประกาศรายชื่อที่ชัดเจนอีกที ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราไม่เห็นสหรัฐเนี่ยติดรายชื่อในอันดับต้นๆแทบทุก skill ของรายการไม่ว่าจะเป็น Best Score Best Attack Best Block Best Serve Best Setter Best Digger Best Receiver อย่างเงี้ย มันแสดงให้เห็นว่าอะไร มันแสดงให้เห็นว่าผู้เล่นในสหรัฐเนี่ยในทีมชาติสหรัฐของปีนี้ไม่ได้เจาะจงผู้เล่นคนไหนให้ทำคะแนนมากที่สุด แสดงว่าเขามีผู้เล่นอ่ะผลัดเปลี่ยนของเขาอ่ะในทีมอ่ะค่อนข้างหลากหลาย แต่เขาสามารถเอาชนะทุกทีมในสัปดาห์แรกได้หมด ก็ยิ่งแสดงให้เห็นเลยว่าทั้งทีมในสหรัฐตัวผู้เล่นทุกคนในทีมแข็งแกร่งจริงๆ ถึงแม้ว่าทางโค้ชจะไม่ได้ให้ผู้เล่นคนนี้ยืนยาวขนาดนั้นยืนยาวจนทำให้มีสถิติอยู่อันดับต้นๆแทบทุก skill เหมือนทีมชาติไทยอย่างเงี้ยเออเขาเน้นผลัดเปลี่ยนผู้เล่น แต่ผู้เล่นของเขาทำผลงานได้ดีทุกคน จึงเอาชนะทุกทีมได้ในสัปดาห์แรก นี่คือสิ่งที่ว้าวนะสำหรับทีมชาติสหรัฐ ถ้าดูจากสถิติเลยอะสถิติสหรัฐแทบคือแทบแทบแบบไม่ไม่ได้อยู่อันดับต้นๆเลย คือไทยอยู่อันดับต้นกว่าเยอะสหรัฐ แต่ทุก skill คือไปอยู่อันดับท้ายๆหมดเลยทุกคน แต่ชนะทุกทีมได้หมด นี่แหละคือการที่เขามีทรัพยากรบุคคลในทีมที่สามารถเลือกได้ทุกคนน่ะ เลือกได้ตามใจชอบ ว่าจะเอาคนไหนลงมาเปลี่ยนก็ได้ ดังนั้นสถิติแต่ละบุคคลจึงไม่มีจึงไม่สูงเข้าใจปะสถิติที่ออกมาในรายการในสัปดาห์แรกเนี่ยอะอย่าง best scorer ผู้ทำสกอร์อันดับที่หนึ่งตอนนี้เป็นลีหญิงหญิงของประเทศจีนทำไมเขาติด best scorer อันดับที่หนึ่งเพราะเขายืนยาวทุกเซต ทางโค้ชไม่มีผู้เล่นผลัดเปลี่ยนให้กับลีหญิงหญิงเลย ดังนั้นมือเซตมั่นใจในตัวลีหญิงหญิง จ่ายปุ๊บตบปั๊บตบปั๊บสกอร์เขาถึงมากขึ้น แต่อันเนี้ยเข้าใจได้เพราะว่าลีหญิงหญิงก็ทำสกอร์และทำผลงานให้จีนเยอะจริงๆ ต่างกับสหรัฐ best score คืออยู่ต่ำกว่าไทยอีก ดังนั้นเราจะเห็นว่าแอนเดรีย ดรูเนี่ยถูกเปลี่ยนไม่ได้เขาไม่ได้ยิงยาวทุกห้าเซตหรือว่ายิงยาวทุกการแข่งขัน สหรัฐมีผู้เล่นสับเปลี่ยนไปมาตลอดเวลา สถิติเลยไม่สูงเท่าลีหญิงหญิงที่ไม่เคยถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเลยนึกออกไหม แต่ความแข็งกล้าของสหรัฐ คือผู้เล่นของเขากระจายไปอยู่ในทุก skill ไม่ได้อันดับต้นก็จริง แต่ผู้เล่นในทีมทุกคนน่ะมีรายชื่อติดอยู่ในสถิติถึงแม้ว่าจะอันดับต่ำมากๆก็จริง แต่มีรายชื่อติดแทบทุกคน เขากระจายไปค่ะ เขากระจายให้ผู้เล่นได้ลงแข่ง ดังนั้นเนี่ยแหละคือความแข็งกล้าที่สุดว้าวของสหรัฐที่ดูทางสถิติไม่ได้ เออ สถิติ โอ้โห คือเราจะเห็นว่าอูสหรัฐต่ำกว่ามากเลย สหรัฐต้องแบบว่าไม่เก่งแน่ๆเลย ทำไมสถิติไม่ติดอันดับเลยอยู่ท้ายกว่าไทยอีก แต่หารู้ไหมทุกคนในทีมเขาเป็นทรัพยากรที่ผลัดเปลี่ยนได้หมด เป็นความแข็งกล้าของทีมเขาจริงๆ ดังนั้น เนี่ยคือความอันตรายของสหรัฐที่ ประมาทไม่ได้เลย ดูทางสถิติก็ไม่ได้จากสหรัฐนะ ในสัปดาห์ที่สองไม่มีรายชื่อของแอนเดรียดูใช่ไหมคะ ผู้เล่นมือตบสังหารของเขาเนี่ยผู้ทำสกอร์สูงสุดด้วยนะคะ แต่ดูจากสัปดาห์ที่สองแล้วสหรัฐจะเน้นหน้าบล็อกที่ใหญ่โตมโหฬารมาก อย่างวอชิงตันอย่างทอมสัน นอกนั้นก็ผู้เล่นคนเดิมๆในสัปดาห์แรก ซึ่งเป็นวัยรุ่นตัวเฟี้ยวที่ทำผลงานได้ดีจริงๆ ดังนั้นไทยน่าจะเจอหน้าบล็อกที่ใหญ่มาก ในการแข่งขันกับสหรัฐสัปดาห์ที่สองนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกเราก็น่าจะมีรูปแบบเกมที่เร็วจนทำให้เขาจับทางไม่ได้ พอสมควรแอดยังเชื่อแบบนี้และแอดก็ยังเชื่อว่าทางโค้ชด่วนดนัยน่าจะมีผู้เล่นที่เจ๋งๆมาปิดจุดสหรัฐได้ในบางจุด อย่างน้อยก็ตัดเกมรุกเขาแล้วค่ะ อ่ะ นี่คือสถิติทั้งหมดนะคะ ของสหรัฐในการที่เคยเจอกันกับทีมชาติไทย ห้าถึงหก นัดที่ผ่านมา และสถิติในรายการปีนี้ที่เพิ่งแข่งขันกันไปเสร็จว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็อย่างที่บอกต่ำกว่าไทยแทบจะทุกทักษะทุก skill แต่เขาชนะทุกนัด เพราะเขากระจายผู้เล่นได้แบบครบวงจรในทีมค่ะ นี่คือความอันตรายของสหรัฐอเมริกา โอ้ใครได้ฟังคลิปนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ใครฟังจบเมนให้หน่อยนะคะ ฟังจบคลิปยาวหน่อยนะ ก็ให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นนะคะว่าสหรัฐเป็นทีมที่อันตรายตรงไหนบ้าง และไทยควรจะเล่นในรูปแบบไหนกับสหรัฐในสัปดาห์ที่สองนี้บ้าง ฟังสถิติแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เมนเล่าสู่กันฟังได้เลยนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่สองที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วค่ะทุกคน